สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำ Pick a card นะคะ อี พี ที่สามสิบนะคะ หัวข้อคือจะมีเงินเข้ามาไหม เหมือนเดิมนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงพระคุณบิดามารดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือนะคะ บอกชื่อนามสกุลในใจอนุญาตดูดวง แล้วก็เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดเรามากที่สุดเนาะ แล้วก็ไปฟังคำทำนายกันได้เลยนะคะ กองหนึ่งกองสองกองสามกองสี่นะคะ กองห้ากองที่หนึ่งจะมีเงินเข้ามาไหมนะคะ กองที่หนึ่งยังไม่มีเงินเข้ามานะ ตอนนี้การเงินอาจจะย่ำแย่มีปัญหาหนี้สินนะคะ หรือยังหาทางเอาเงินออกมาไม่ได้นะ ยังยังแย่อยู่เนาะ ตัวนี้ก็ยังไม่มีเงินเข้ามานะคะ ช่วงนี้เงินอาจจะไหลหยุดไหลหรือว่านิ่งนะคะรายได้ค่าจ่ายเท่ากัน แต่ก็ยังไม่มีเงินเข้ามานะคะ กองที่สามนะคะ อันนี้มองว่าอาจจะมีเงินเข้ามานะคะ อาจจะเป็นเงินตกเบิก หรือว่าทรัพย์สินที่เราได้มาแบบไม่คิดว่าจะได้ก็ได้นะคะ มีเงินเข้ามาค่ะ กองนี้กองสามนะ กองที่สี่นะคะ มองว่า ถ้ารอเงินอยู่เนี่ย มองว่าจะได้อยู่นะ มันมีไพ่เกี่ยวกับการแสดงความยินดีเนาะ ก็ว่าการเงินยังมั่นคงไม่ถึงกับเดือดร้อนนะคะ มีเงินเข้ามาอยู่นะ โอ้ กองที่ห้านะคะ ไม่ยังไม่มีเงินเข้ามา <laughs> แล้วก็เหมือนมีค่าใช้จ่ายเยอะมากมารอแล้ว เงินยังไม่ออกหรือว่าเงินยังไม่ได้แต่ค่าใช้จ่ายเพียบเลย ยังไม่มีเงินเข้ามานะ กองที่มีเงินเข้ามาก็จะมีกองนี้นะคะ กองที่สามกับกองที่สี่ค่ะ ครบแล้วขอบคุณมากๆเลยจ้าสวัสดีค่ะ